มิตรภาพไทยลาว แม่น้ำโขงกั้นแค่กาย หัวใจไม่ห่างกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปคุยเรื่องราวของสองประเทศ ที่มีแม่น้ำสายใหญ่ที่ชื่อว่าแม่น้ำโขงกั้นกลางไว้ แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับคนไทยและคนลาว แม่น้ำโขงไม่ได้กั้นอะไรเราเลย นอกจากกั้นแค่กายเท่านั้น เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาคนไทยเดินไปลาว หรือคนลาวเดินมาไทย เราไม่เคยรู้สึกว่าเราอยู่ต่างแดนเลย เราไม่ต้องใช้ล่ามแปลภาษา เรามองตาก็รู้ใจ และเรามีความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนกลับมาบ้านพี่น้อง ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกความสัมพันธ์ที่พิเศษที่สุดในโลกคู่หนึ่ง และในตอนแรกนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เป็นสะพานที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นคือ ภาษาและรากเหง้าของจิตใจครับ หนึ่ง ภาษาไทยลาว เมื่อความต่างคือความเหมือนที่แสนน่ารัก สิ่งแรกที่อัศจรรย์ที่สุดคือเรื่องภาษาครับ ลองนึกภาพดูนะครับ มีกี่คู่ประเทศในโลกที่คนสองชาติสามารถนั่งคุยกันด้วยภาษาของตัวเอง แล้วเข้าใจกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องเรียนภาษาเพิ่ม คนไทยพูดภาษาไทย คนลาวพูดภาษาลาว แต่เราสื่อสารกันเหมือนคุยกับคนในครอบครัวเดียวกันสำหรับชาวต่างชาติ เรื่องนี้คือเรื่องที่เหลือเชื่อมากครับ เขาจะถามเสมอว่า พวกคุณทำได้ยังไง คำตอบคือ เรามีรากเหง้าเดียวกันครับ ภาษาลาวมีความไพเราะ อ่อนหวาน และมีความจริงใจในน้ำเสียง ในขณะที่ภาษาไทย โดยเฉพาะสำเนียงอีสาน ก็มีความใกล้ชิดกับภาษาลาวเหมือนเป็นเงาตามตัว การที่เราสื่อสารกันรู้เรื่อง มันคือกุญแจดอกแรกที่เปิดประตูหัวใจของคนสองฝั่งโขง ให้เข้าหากันโดยไม่มีกำแพงครับ คำทักทายที่อบอุ่น สบายดีและรอยยิ้ม เวลาเราข้ามไปฝั่งลาว คำแรกที่ได้ยินคือ สบายดี พร้อมกับการประนมมือที่สวยงามสำหรับคนไทยมันคือความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนได้รับคำอวยพรครับ ในทางกลับกัน เวลาคนลาวข้ามมาไทย แล้วเจอคนไทยยิ้มให้พร้อมกับทักทายอย่างเป็นกันเอง มันคือบรรยากาศของมิตรภาพที่ไร้พรมแดน ความน่ารักของภาษาเราคือความถ่อมตัวครับ ภาษาไทยและลาวแฝงไปด้วยความเคารพผู้ใหญ่ ความมีน้ำใจ และความเกรงใจ นิสัยพื้นฐานเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้มิตรภาพระหว่างไทยกับลาวไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยกระดาษสัญญาทางการทูต แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยคำพูดและรอยยิ้มที่เรามอบให้กันในทุกๆวัน ประวัติศาสตร์ที่ร้อยเรียงกันมา มากกว่าแค่คนบ้านใกล้เรือนเคียง หากย้อนกลับไปในอดีต บรรพบุรุษของเราทั้งสองฝั่งโขง มีการเดินทางไปมาหาสู่กันตลอดเวลาครับ เรามีการแต่งงานข้ามฝั่ง เรามีการแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการเกษตร การทอผ้า และศิลปะ จนอาจกล่าวได้ว่า เลือดในกายของคนไทยและคนลาวหลาย ๆ คน มีส่วนผสมของกันและกันอย่างแยกไม่ออก แม่น้ำโขงในสมัยก่อนไม่ได้เป็นเส้นกั้นพรมแดนนะครับ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่เลี้ยงดูคนทั้งสองฝั่ง เราใช้น้ำจากที่เดียวกัน เรากินปลาจากลำน้ำเดียวกัน และเราแหงนมองพระจันทร์ดวงเดียวกัน ความผูกพันที่สั่งสมมานับร้อยนับพันปีนี้เอง ที่ทำให้มิตรภาพไทยลาวมีความเหนียวแน่นยิ่งกว่าหินผาครับ วัฒนธรรมที่ถอดรหัสกันได้ จากนิทานพื้นบ้านสู่การใช้ชีวิต ทุกคนเชื่อไหมครับว่านิทานพื้นบ้านหรือวรรณคดีหลายเรื่องของไทยและลาว มีโครงเรื่องที่เหมือนกันเป๊ะ เรามีตำนานเรื่องพญานาคเหมือนกัน เรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับกำเนิดโลกและมนุษย์ที่คล้ายกัน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าระบบความคิดและความเชื่อของเราถูกหล่อหลอมมาจากเบ้าหลอมเดียวกัน การที่เรามีความเชื่อพื้นฐานที่ตรงกันทำให้คนไทยและคนลาวมีมารยาททางสังคมที่คล้ายกันมาก เราให้ความสำคัญกับครอบครัว เรากตัญญูต่อบรรพบุรุษ และเรามีใจที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือรากเหง้าที่ทำให้ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ความเป็นพี่น้องของเราก็ยังคงชัดเจนเสมอครับ มิตรภาพที่ก้าวข้ามเส้นสมมุติ สุดท้ายในตอนแรกนี้ ผมอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าเส้นเขตแดนบนแผนที่มันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาในภายหลังครับ แต่สายสัมพันธ์มันถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติและจิตวิญญาณ เวลาคนไทยเห็นคนลาวประสบปัญหา เราจะรู้สึกอยากช่วยเหลือทันทีเหมือนคนในบ้านเราเดือดร้อน และในทางกลับกัน เวลาคนไทยตกทุกข์ได้ยาก คนลาวก็มักจะเป็นคนแรก ๆ ที่ส่งแรงใจ และยื่นมือมาช่วยเสมอ ความเห็นอกเห็นใจกันนี่แหละครับ คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่า แม่น้ำโขงไม่ได้กั้นอะไรเราเลยจริง ๆ นอกจากกั้นแค่เพียงร่างกาย แต่หัวใจของเราสองชาตินั้น เต้นเป็นจังหวะเดียวกันมาโดยตลอดครับ การสะท้อนถึงความรักความผูกพัน ทุกคนครับ มิตรภาพไทยลาวมันสวยงามเพราะความเรียบง่ายครับ เราไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจกันเยอะ เพราะเราเข้าใจกันมาตั้งแต่เกิด ภาษาที่คล้ายคลึงกันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือเครื่องยืนยันว่าเรามี ดี เอ็น เอ ทางวัฒนธรรมที่ตรงกัน การได้ยินเสียงสำเนียงลาวในเมืองไทย หรือการได้ยินสำเนียงไทยในลาว มันคือเสียงแห่งความสุขที่บอกเราเสมอว่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้ แต่เรามีพี่น้องที่พร้อมจะเดินเคียงข้างกันเสมอครับ
สอง รสชาติที่คุ้นเคย มหากาพย์ปลาร้า แจ่ว และอาหารที่เป็นภาษากลางของสองฝั่งโขง เรื่องที่แซ่บที่สุดในมิตรภาพสองฝั่งโขง นั่นคือเรื่องของอาหารครับ อาหารไทยและอาหารลาวมีความเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งจนแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน โดยเฉพาะอาหารจากฝั่งอีสานของไทย กับอาหารจากฝั่งสปปลาว ที่เรียกได้ว่าเป็นรสชาติฝาแฝด วันนี้เราจะไปถอดรหัสกันว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรากินข้าวหม้อเดียวกันได้อย่างมีความสุขครับ ปลาร้าและปลาแดก สายใยแห่งความนัวที่ไม่มีพรมแดน ถ้าแม่น้ำโขงคือสายเลือดที่เลี้ยงดูเรา ปลาร้าหรือปลาแดกก็คือจิตวิญญาณที่อยู่ในสายเลือดนั้นครับ ชาวต่างชาติอาจจะมองว่ากลิ่นมันรุนแรง แต่สำหรับคนไทยและคนลาว กลิ่นนี้คือกลิ่นแห่งความสุขครับ ปลาแดกของลาวมีความเข้มข้น มีความเป็นเอกลักษณ์ที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ส่วนปลาร้าของไทยเราก็มีความหลากหลาย และถูกนำมาพัฒนาจนโด่งดังไปทั่วโลก แต่ไม่ว่าจะเป็นปลาแดกจากฝั่งไหน เมื่อมันถูกตักลงในครกส้มตำหรือใส่ลงในแกงหน่อไม้ รสชาติที่ออกมามันคือภาษากลางครับ เป็นภาษาที่บอกว่าเรามีภูมิปัญญาในการถนอมอาหารที่เหมือนกันเป๊ะ นี่คือสิ่งที่เชื่อมโยงลิ้นของคนสองฝั่งโขงเข้าด้วยกันอย่างแน่นแฟ้นที่สุดครับ ตำหมักหุ่งและส้มตำ เมนูยอดฮิตที่กินที่ไหนก็เหมือนอยู่บ้าน พูดถึงปลาแดกแล้วจะไม่พูดถึงตำหมักหุ่งหรือส้มตำไม่ได้เลยครับ นี่คือเมนูประจำชาติของทั้งสองฝั่ง แม้ว่าทางฝั่งลาวอาจจะเน้นรสชาติที่นัวปลาแดกแบบจัดเต็ม มีเส้นมะละกอที่ฝานเป็นแผ่นใหญ่กรอบบอบ ส่วนฝั่งไทยอาจจะมีรสชาติที่หวานนำหรือเปรี้ยวตามมาบ้าง แต่ความมหัศจรรย์คือ คนไทยเดินเข้าไปในเวียงจันทน์สั่งตำหมักหุ่งกินได้แบบอร็ดอร่อย หรือคนลาวข้ามมาฝั่งหนองคาย สั่งส้มตำกินก็บอกว่าแม่แล้วรสนี้ล่ะ อาหารจานนี้มันก้าวข้ามเส้นเขตแดนไปนานแล้วครับ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีที่ถ้าเห็นครกเมื่อไหร่ มิตรภาพก็จะเกิดขึ้นตรงนั้นทันที ข้าวเหนียว พลังจากผืนดินที่หล่อเลี้ยงพี่น้องสองฝั่ง อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญมากคือข้าวเหนียวครับ เราคือวัฒนธรรมข้าวเหนียวเหมือนกัน การได้เห็นกระติบข้าวตั้งอยู่บนโต๊ะอาหาร มันคือเครื่องหมายของความอบอุ่นครับ คนไทยและคนลาวมีศิลปะในการปั้นข้าวเหนียวเหมือนกัน เราใช้นิ้วหยิบข้าวมาปั้นเป็นก้อนพอดีคำแล้วจิ้มลงในน้ำแจ่ว หรือกินคู่กับลาบปลาลาบหมู ท่วงท่าการกินที่เหมือนกันเป๊ะแบบนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความใกล้ชิดทางวัฒนธรรมที่สั่งสมมานาน ข้าวเหนียวไม่ได้แค่ทำให้อิ่มท้องครับ แต่การกินข้าวเหนียวร่วมกัน มันคือการสร้างพันธสัญญาเป็นพี่น้องที่ตัดอย่างไรก็ไม่ขาดครับ แจ่วและเครื่องเคียง ความประณีตในความเรียบง่าย ทุกคนสังเกตไหมครับ ว่าอาหารไทยลาวไม่เน้นความหรูหราอลังการ แต่เน้นความจริงใจครับ เรามีแจ่วหรือน้ำพริกที่ทำง่ายๆ จากพริกเผา หอมแดงและกระเทียม แต่รสชาติมันกลับล้ำลึกมากครับ เวลาคนไทยไปลาวแล้วเจอแจ่วบอง หรือคนลาวมาไทยเจอแจ่วปลาร้า เราจะรู้สึกถึงความคุ้นเคยทันที อาหารไทยลาวสอนให้เรารู้จักหาอยู่หากินตามธรรมชาติ มีผักลวก ผักสดที่เด็ดมาจากริมรั้ว ความเรียบง่ายนี้แหละครับ ที่เป็นเสน่ห์ที่ชาวต่างชาติหลงรัก และเป็นสิ่งที่ทำให้คนสองฝั่งโขง รู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะเรามีวิถีการกินที่ถ่อมตัวและแบ่งปันเหมือนกันครับ อาหารคือการสื่อสาร เมื่อโต๊ะอาหารคือพื้นที่แห่งมิตรภาพ สุดท้ายในตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่า อาหารคือเครื่องมือสื่อสารมิตรภาพที่ทรงพลังที่สุดครับ เวลาเรามีงานบุญหรืองานรื่นเริง สิ่งแรกที่เราทำคือการล้อมวงกินข้าว บนโต๊ะอาหารไทยลาวจะไม่มีคำว่าคนอื่นครับ มีแต่คำว่ามาเด้อมาเลาะกินข้าวด้วยกัน การแลกเปลี่ยนสูตรอาหาร การแบ่งปันวัตถุดิบจากลุ่มน้ำโขงทำให้รสชาติอาหารของสองประเทศนี้ มีการแลกเปลี่ยนและพัฒนาไปพร้อมกันครับ อาหารจึงเป็นพยานวัตถุที่สำคัญที่สุด ที่ยืนยันว่าไม่ว่ากายจะอยู่ฝั่งไหนของน้ำโขง แต่รสชาติที่อยู่ในใจและในลิ้นของเรานั้น เป็นรสชาติเดียวกันเสมอครับ ความอิ่มใจผ่านรสชาติ ทุกคนครับ อาหารไทยลาวมันอร่อย เพราะมันมีความคิดถึงอยู่ในนั้นครับ ทุกครั้งที่เรากินส้มตำหรือกินลาบ เรากำลังย้ำเตือนตัวเองว่าเรามีที่มาที่ไปจากที่เดียวกัน รสชาติที่นัว ความเผ็ดที่สะใจ และความหอมของข้าวเหนียวใหม่ๆ คือสื่อกลางที่บอกว่า มิตรภาพของเรามันกินเข้าไปได้จริง สัมผัสได้จริง และที่สำคัญที่สุดคือมันจริงใจครับ ไม่มีใครต้องเสแสร้งเวลาอยู่หน้าจานอาหารไทยลาว เพราะเรารู้ดีว่าความอร่อยนี้ คือสิ่งที่บรรพบุรุษมอบไว้ให้เราได้มานั่งร่วมโต๊ะกันครับ สาม. ศรัทธาแห่งลำน้ำ พญานาคและความเชื่อที่เชื่อมโยงจิตวิญญาณไทยลาวไว้ด้วยกัน ถ้าภาษาคือสิ่งที่ใช้พูด และอาหารคือสิ่งที่ใช้กิน ความเชื่อก็คือสิ่งที่ใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ และไม่มีความเชื่อไหนที่จะยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลไปกว่าเรื่องของตำนานพญานาคผู้พิทักษ์ลำน้ำโขง และประเพณีที่ขับเคลื่อนด้วยศรัทธาแรงกล้าในดินแดนสองฝั่งโขงอีกแล้วครับ พญานาคเจ้าแห่งสมุทรไทยลาวผู้ไร้พรมแดน สำหรับคนอื่น พญานาคอาจจะเป็นแค่สัตว์ในตำนาน แต่สำหรับคนไทยและคนลาว พญานาคคือบรรพบุรุษและผู้พิทักษ์ครับ เรามีความเชื่อตรงกันว่า ใต้ลำน้ำโขงที่ไหลเชี่ยวกรากนี้ คือเมืองบาดาลอันยิ่งใหญ่ ชาวต่างชาติเขาจะทึ่งมากนะครับ ที่เห็นคนสองสัญชาติเคารพสิ่งเดียวกันอย่างสุดหัวใจ ตำนานเรื่องพญานาคไม่ได้แยกฝั่งไทยหรือฝั่งลาวครับ แต่เป็นเรื่องราวที่ร้อยเรียงกันไปมา ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งหนองคาย บึงกาฬ หรือทางฝั่งเวียงจันทร์ สวรรณเขต ทุกคนต่างมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่มาปรากฏกายให้เห็น นี่คือสะพานเชื่อมจิตวิญญาณที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเจ้าของร่วมกัน มีผู้ปกปักรักษาคนเดียวกันครับ บั้งไฟพญานาค ปรากฏการณ์ที่โลกงง แต่คนสองฝั่งโขงเข้าใจ
ในวันออกพรรษาของทุกปี ภาพที่เห็นจนชินตาคือ คนไทยและคนลาวนับแสนคนไปนั่งเรียงรายอยู่ริมตลิ่งคนละฝั่งน้ำเพื่อรอชมลูกไฟสีแดงอมชมพูที่พุ่งขึ้นจากกลางลำน้ำโขง ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบ แต่สำหรับมิตรภาพสองฝั่งโขง บั้งไฟพญานาคคือสัญญาณแห่งการเฉลิมฉลองครับ มันคือช่วงเวลาที่ความวุ่นวายทุกอย่างหยุดลง ทุกสายตาจับจ้องไปที่จุดเดียวกัน และเมื่อลูกไฟพุ่งขึ้น เสียงโอ้โห ก็ดังประสานกันมาจากทั้งสองฝั่งน้ำ มันคือช่วงเวลาที่เส้นเขตแดนหายไปจริง ๆ เหลือเพียงความศรัทธาที่รวมเป็นหนึ่งเดียวครับ ประเพณีไหลเรือไฟและลอยกระทง แสงสีที่ส่งถึงกัน นอกจากบั้งไฟแล้ว ประเพณีการไหลเรือไฟในฝั่งนครพนม หรือการลอยกระทง ที่ฝั่งลาวเรียกว่า บุญไหลเฮือไฟ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่งดงามครับ แสงไฟจากกระทง หรือเรือไฟที่ลอยล่องไปตามน้ำ มันไม่ได้ลอยไปแค่ตามกระแสน้ำนะครับ แต่มันลอยส่งความคิดถึงไปให้อีกฝั่งด้วย คนไทยมองเห็นแสงไฟจากฝั่งลาว คนลาวมองเห็นแสงไฟจากฝั่งไทย เราต่างรู้ดีว่าอีกฝั่งกำลังทำอะไร และกำลังอธิษฐานถึงเรื่องอะไร ความสวยงามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแสงสีนะครับ มันคือการยืนยันว่าเรายังมีหัวใจเดียวกัน ในการเคารพแม่น้ำที่เป็นเสมือนแม่ที่เลี้ยงดูเรามาครับ วัดและพระธาตุหมุดหมายแห่งศรัทธาที่ดึงดูดใจเข้าหากัน ลองดูพระธาตุพนมที่นครพนม และพระธาตุหลวงที่เวียงจันทร์สิครับ สถาปัตยกรรมเหล่านี้มันมีกลิ่นอายที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาด คนลาวข้ามมาไหว้พระธาตุพนมเหมือนมาบ้านตัวเอง คนไทยข้ามไปกราบพระธาตุหลวงด้วยความศรัทธาสูงสุด พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้คือพื้นที่สีขาวที่ไม่มีการแบ่งแยกสัญชาติครับ ทุกครั้งที่มีงานนมัสการพระธาตุเราจะเห็นมิตรภาพไทยลาวเบ่งบานสุดๆ ผ่านรอยยิ้มของผู้ใจบุญที่มาทำโรงทานร่วมกัน การนุ่งผ้าซิ่นเข้าวัดที่เหมือนกัน ท่าทางการกราบที่นอบน้อมเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดที่กั้นไม่อยู่จริง ๆ ครับ ความเคารพต่อธรรมชาติ มรดกทางความคิดที่ส่งต่อมา สุดท้ายในตอนนี้ ความเชื่อเรื่องพญานาค หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในลำน้ำโขงนั้น มันสอนให้คนไทยและคนลาว มีความเคารพต่อธรรมชาติเหมือนกันครับ เราถูกสอนไม่ให้ลบหลู่ลำน้ำ ไม่ให้ทำลายสิ่งที่มองไม่เห็น ความเคารพนี้เองที่ทำให้คนสองฝั่งน้ำมีการพึ่งพากันอย่างยั่งยืน เราไม่เอาเปรียบธรรมชาติ และเราก็ไม่เอาเปรียบกันและกัน เพราะเกรงกลัวต่อบาปกรรมและความศักดิ์สิทธิ์ มิตรภาพไทยลาวจึงมีความบริสุทธิ์ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน และมีสายน้ำโขงเป็นตัวกลาง ที่คอยเชื่อมจิตวิญญาณของเราไว้ด้วยกันตลอดไปครับ การสะท้อนถึงพลังแห่งความเชื่อ ทุกคนครับ ความเชื่อไม่ใช่เรื่องงมงายครับ แต่มันคือรากแก้วที่ทำให้ต้นไม้แห่งมิตรภาพไทยลาวเติบโตอย่างมั่นคง พญานาคอาจจะเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่บอกว่าเรามีที่มาเดียวกัน และเรามีความหวังเดียวกันในการใช้ชีวิตอยู่ริมน้ำสายนี้ ความศรัทธาที่ส่งผ่านสายน้ำโขง คือพลังที่มองไม่เห็น แต่มันสัมผัสได้ทุกครั้งที่เราเห็นคนไทยและคนลาว ยืนพนมมือไหว้ที่ริมน้ำโขงพร้อมกันครับ สี่. สื่อบันเทิงและวัฒนธรรมร่วมสมัย เมื่อเพลงและละครไทย ลาว กลายเป็นสมบัติร่วมของทุกคน ถ้าในอดีตเราเชื่อมโยงกันด้วยสายน้ำและศรัทธา ในโลกยุค สองพัน เป็นต้นมา เราเชื่อมโยงกันด้วยสัญญาณดาวเทียม และอินเทอร์เน็ตครับ สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้มิตรภาพไทยลาว กลมเกลียวกันแบบไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะเราเสพความบันเทิงชุดเดียวกัน ละครไทยในลาว หน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดรับวัฒนธรรมพี่น้อง ถ้าคุณเดินไปตามท้องถนนในเวียงจันทร์ หลวงพระบาง หรือเมืองไหนๆในลาว ช่วงเวลาหัวค่ำ คุณจะได้ยินเสียงที่คุ้นเคยจากในบ้านเรือน นั่นคือเสียงละครไทยครับ คนลาวส่วนใหญ่โตมากับละครไทย ดูช่องทีวีไทยมาตั้งแต่ยุคที่ต้องติดเสาก้าปลาสูงๆ เพื่อรับสัญญาณจากฝั่งหนองคาย หรืออุบลราชธานี สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คือคนลาวเข้าใจภาษาไทยอย่างแตกฉาน เข้าใจมุกตลก เข้าใจวิถีชีวิตคนเมืองในไทยผ่านหน้าจอทีวี ละครไทยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ยุคแรกที่ทำให้คนลาวรู้สึกว่า คนไทยไม่ใช่คนไกล แต่เป็นพี่ชายพี่สาวที่หน้าตาเหมือนกัน พูดจาคล้ายกัน และมีอารมณ์ขันแบบเดียวกันเป๊ะครับ เพลงลาวในไทย เมื่อทำนองนวลหูครองใจคนฝั่งไทย ในทางกลับกัน หลายปีมานี้ เพลงลาวก็สร้างปรากฏการณ์ในไทยแบบถล่มทลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวป๊อป แรป หรือเพลงพื้นบ้านร่วมสมัยที่มีเมโลดี้หวานๆนวลนวลหู เพลงลาวหลายเพลงมียอดวิวใน YouTube จากฝั่งไทยเป็นร้อยล้านวิวครับ คนไทยร้องเพลงลาวได้ คนไทยเต้นตามเพลงลาวได้ สิ่งนี้สะท้อนว่ารสนิยมทางดนตรีของเราคืออันเดียวกันครับ เราชอบจังหวะแบบนี้ เราชอบภาษาที่ซื่อตรงและจริงใจแบบนี้ ดนตรีไทยลาวจึงเป็นสิ่งที่ก้าวข้ามผ่านเขตแดนไปอย่างอิสระที่สุด นักร้องลาวมาเปิดคอนเสิร์ตในไทยคนแน่นขนัด นักร้องไทยไปลาว คนก็ต้อนรับเหมือนญาติผู้ใหญ่ นี่คือมิตรภาพที่ดังออกมาจากลำโพงครับ ตลกและรายการวาไรตี้ เสียงหัวเราะที่ไม่ต้องมีซับไตเติล เรื่องที่น่าสนใจมากคืออารมณ์ขันครับ คนไทยและคนลาวขำเรื่องเดียวกัน มุกตลกสังขาร มุกตลกคำพ้องเสียง หรือมุกตลกในรายการวาไรตี้ไทย เป็นที่นิยมในลาวมาก ในขณะเดียวกัน ตลกจากฝั่งลาวที่มาออกรายการในไทย ก็แซงเสียงหัวเราะให้คนไทยได้อย่างเป็นธรรมชาติ การที่เราขำเรื่องเดียวกันได้ มันหมายถึงเรามีทัศนคติและพื้นฐานการมองโลกที่คล้ายกันมากครับ เสียงหัวเราะนี้แหละครับ คือกาวใจชั้นดีที่ทำให้ความสัมพันธ์ของสองชาติไม่เคยเครียด เพราะเราต่างมีอารมณ์ขันที่เข้ากันได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ดาราและเน็ตไอดอล ไอดอลสองฝั่งโขง ปัจจุบันเราจะเห็นดาราลาวมาเล่นหนังในไทย หรือเน็ตไอดอลไทยไปดังในลาวเยอะมากครับ ช่องทางการติดตามใน Facebook หรือ TikTok ทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของกันและกันแบบวินาทีต่อวินาที คนไทยชื่นชมความสวยความเก่งของสาวลาว คนลาวติดตามแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ของหนุ่มสาวไทย การติดตามกันไปมาแบบนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้และยอมรับในความแตกต่างที่น่ารัก เราได้เห็นว่าวัยรุ่นลาวยุคใหม่เก่งแค่ไหน และวัยรุ่นไทยก็ได้เห็นว่าเพื่อนบ้านของเรามีความคิดสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งเพียงใด มิตรภาพในยุคดิจิทัลนี้จึงเป็นการเปิดหูเปิดตาให้เราใกล้กันยิ่งกว่าเดิมครับ การใช้ภาษาในโลกออนไลน์ เมื่อภาษาลาวกลายเป็นความเท่ครับ สิ่งที่น่ารักมากในยุคนี้คือ คนไทยรุ่นใหม่มองว่าภาษาลาวนั้นเท่และน่ารัก มีการนำคำลาวมาใช้ปนกับภาษาไทยในแคปชั่น หรือการพยายามฝึกพูดสำเนียงลาว เพราะมองว่ามันดูมีความจริงใจ ในขณะที่คนลาวเองก็ใช้ศัพท์แสลงไทยได้คล่องแคล่ว การผสมผสานทางภาษาในโลกออนไลน์นี้ คือเครื่องพิสูจน์ว่าเราไม่ได้แค่กั้นกาย แต่เรากำลังกลมกลืนกันไปในโลกของการสื่อสารสมัยใหม่ จนทำให้แม่น้ำโขงกลายเป็นเพียงฉากหลังของความสัมพันธ์ที่ไร้รอยต่อจริง ๆ ครับ ความบันเทิงที่เชื่อมใจ ทุกคนครับ สื่อบันเทิงมันทำงานได้ดีเพราะมันไม่ต้องใช้การบังคับ แต่มันใช้เสน่ห์ครับ การที่เราชอบเพลงเดียวกัน ดูละครเรื่องเดียวกัน และขำมุกเดียวกัน มันทำให้เวลาเราเจอกันจริง ๆ เรามีเรื่องจะคุยกันเยอะมากครับ มิตรภาพไทยลาวในยุคปัจจุบันจึงเป็นความวัยรุ่น มีความสนุกและมีความสดใสอยู่เสมอ เพราะเราต่างเป็นแฟนคลับของกันและกัน ในเวทีบันเทิงของภูมิภาคนี้ครับ ห้า. อนาคตสองฝั่งโขง การเติบโตไปพร้อมกันในฐานะพี่น้องที่ตัดกันไม่ขาดตลอดกาล เพื่อนๆครับ มิตรภาพที่ยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับอดีตที่สวยงามอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกันอย่างไร วันนี้ประเทศไทยและสปปลาวไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบ้านที่ทักทายกันริมตลิ่งอีกต่อไปแล้วครับ แต่เรากำลังเป็นหุ้นส่วนชีวิตที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและความเจริญไปพร้อมๆกัน รถไฟและถนน เส้นเลือดใหญ่ที่เชื่อมหัวใจสองฝั่ง ถ้าแม่น้ำโขงคือเส้นเลือดดั้งเดิม รถไฟความเร็วสูงและสะพานมิตรภาพแห่งใหม่ๆ ก็คือเส้นประสาทยุคใหม่ครับ เดี๋ยวนี้คนไทยนั่งรถไฟข้ามโขงไปเที่ยวลาวได้ง่ายเหมือนนั่งรถเมล์ข้ามอำเภอ และคนลาวก็เดินทางมาไทยเพื่อทำธุรกิจหรือพักผ่อนได้สะดวกสบายมาก การเดินทางที่ง่ายขึ้นทำให้เราเห็นหน้ากันบ่อยขึ้นครับ เมื่อเราเห็นหน้ากันบ่อย เราก็เข้าใจกันมากขึ้น การร่วมมือทางการค้าตามชายแดนไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขเงินตรานะครับ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนชีวิต พ่อค้าไทยส่งสินค้าไป พ่อค้าลาวส่งผลิตผลกลับมา ความพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจนี้แหละ คือเกราะป้องกันมิตรภาพที่แข็งแรงที่สุดในยุคปัจจุบันครับ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มรดกที่กินได้ของพี่น้องสองฝั่ง ในอนาคต ประเทศไทยและลาวกำลังจะกลายเป็นจุดหมายเดียวกันของนักท่องเที่ยวทั่วโลกครับ เรากำลังทำสิ่งที่เรียกว่าการท่องเที่ยวเชื่อมโยง นักท่องเที่ยวบินมาไทย ไปเดินวัดในกรุงเทพ แล้วนั่งรถไฟต่อยอดไปนอนพักผ่อนที่หลวงพระบาง หรือเที่ยวป่าที่ปากเซ นี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ร่วมกันครับ เราไม่ได้แข่งกันว่าใครจะดังกว่าใคร แต่เราช่วยกันบอกโลกว่า มาภูมิภาคนี้สิ คุณจะได้สัมผัสความสุขสองรูปแบบในรากเหง้าเดียวกัน ความร่วมมือนี้ทำให้ชุมชนตามริมฝั่งโขงมีรายได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และที่สำคัญคือทำให้คนรุ่นใหม่ของทั้งสองชาติ เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมที่ตัวเองมีอยู่ร่วมกันครับ การเรียนรู้และแลกเปลี่ยน เมื่อคนรุ่นใหม่คือหัวใจสำคัญ มิตรภาพที่ยังยืนที่สุดต้องส่งต่อสู่คนรุ่นต่อไปครับ ปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษาลาวมาเรียนที่ไทยเยอะมาก และมีอาสาสมัครหรือคนทำงานไทยไปฝังตัวอยู่ในลาวมากมายเพื่อพัฒนาโครงการต่างๆ คนรุ่นใหม่เหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นสะพานมนุษย์ที่แข็งแรงที่สุด พวกเขาเป็นเพื่อนกันในรั้วมหาวิทยาลัย เป็นเพื่อนร่วมงานกันในบริษัทข้ามชาติ ความผูกพันส่วนบุคคลเหล่านี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่มีวันสั่นคลอน เพราะคำว่าเพื่อนมันใหญ่กว่าคำว่าพรมแดนครับ การรักษาสิ่งแวดล้อม ภารกิจร่วมเพื่อแม่น้ำโขงของทุกคน เราคุยกันเรื่องความสวยงามมาเยอะ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าแม่น้ำโขงกำลังเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในอนาคต มิตรภาพของเราจะถูกพิสูจน์ผ่านการช่วยกันดูแลแม่น้ำครับ คนไทยและคนลาวต้องจูงมือกันรักษาทรัพยากรน้ำ รักษาพันธุ์ปลา และดูแลระบบนิเวศของแม่น้ำสายนี้เพื่อเป็นมรดกแก่ลูกหลาน การที่เราต้องเผชิญปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมร่วมกัน จะยิ่งทำให้เราเห็นใจกันมากขึ้น และต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังมากขึ้น เพื่อความอยู่รอดของทั้งสองฝั่งน้ำครับ บทสรุป สายใยที่แม่น้ำโขงกั้นไม่อยู่ตลอดกาล สุดท้ายนี้ผมอยากจะสรุปมหากาพย์หนึ่งชั่วโมงนี้ด้วยคำว่า ครอบครัวครับ ประเทศไทยและลาวอาจจะมีวันที่เข้าใจผิดกันบ้าง มีวันที่มองต่างมุมกันบ้างตามประสาพี่น้อง แต่สุดท้ายแล้วเมื่อถึงเวลาลำบาก เราคือคนแรกที่จะหันไปมองหน้ากันเสมอ แม่น้ำโขงอาจจะมีความลึก มีความกว้าง และมีกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก แต่มันไม่เคยลึกไปกว่าความผูกพัน ไม่เคยกว้างไปกว่าความจริงใจ และไม่เคยเชี่ยวไปกว่ากระแสแห่งความคิดถึงที่เรามีให้กันครับ ตราบใดที่พระธาตุหลวงยังตั้งตระหง่าน และพระธาตุพนมยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจ ตราบนั้นมิตรภาพไทยลาวจะยังคงงดงามและยั่งยืนตลอดไปครับ ทุกคนครับ มิตรภาพไทยลาวมันคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้คู่กันครับ ความเหมือนในความต่าง ความรักในความผูกพัน คือสิ่งที่ทำให้โลกนี้ดูอ่อนโยนขึ้น หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความผูกพันที่กินใจและสนุกสนานแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันแชร์ออกไปให้พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวได้เห็น และช่วยกันยืนยันว่าเราจะรักกันตลอดไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สบายดีและสวัสดีครับ